ฐานบกที่23นะคะได้รับทหารใหม่ที่ตกค้างจากการกักตัวที่บ้านครบ14วันตามมาตรการป้องกันโควิด -19 เพื่อส่งเข้าหน่วยฝึกทหารใหม่ค่ะที่ค่ายศรีพัชรินตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพลตรีคณทัศชนะการผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่23ได้ไปตรวจความเรียบร้อยโดยเฉพาะมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชือ้อโควิด -19 การเข้ารายงานตัวของทหารกองประจำการรุ่นปี2564ผลัดที่1ที่ตกค้างจากการเข้ารายงานตัวรอบแรกเมื่อวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาเนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะติดเชื้อโควิด -19 จึงต้องทำการกักตัวที่บ้านจนครบ14วันและได้เข้ามารายงานตัวเป็นทหารกองประจำการในวันนี้ โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินได้ดำเนินการคัดกรองสุขภาพและตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี Rapid Test และดำเนินกรรมวิธีส่งต่อไปยังหน่วยต้นสังกัดซึ่งวันนี้ค่ะมีฐหานใหม่เข้ารายงานตัวทั้งสิ้น107นายแยกเป็นสังกัดหน่วยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน15นายและส่งต่อไปให้หน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่1อีกจำนวน92นาย